สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้ง และอาจจะทำให้ใครหลายคนสะเทือนใจบ้าง นั่นคือความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกัน เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะว่า ความรักทำให้เจ็บ หรือความรักมันโหดร้าย แต่ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้นจริงๆ แล้วความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม บริสุทธิ์ และมีพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่มันกลับถูกใช้ผิดที่ ผิดทาง หรือถูกคนบางคนทำให้มันเป็นเรื่องเจ็บปวด วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันค่ะ ว่าทำไมความรักถึงถูกเข้าใจผิดไปแบบนั้น และอะไรคือข้อดี ข้อเสียของมัน รวมถึงยกตัวอย่างให้ฟังกันด้วย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าความรักคืออะไร ความรักเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากความผูกพันความห่วงใย และความต้องการให้ใครสักคนมีความสุข มันมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบโรแมนติก ความรักแบบครอบครัว ความรักของเพื่อนหรือแม้แต่ความรักที่เรามีต่อตัวเอง แต่ทำไมกันนะ ทำไมเรามักจะคิดว่าความรักทำให้เราเจ็บปวด เพราะจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ความรักหรอกค่ะที่ทำร้ายเรา แต่มันเป็นคนที่กระทำต่อกันต่างหาก ลองนึกภาพดูนะคะถ้าความรักเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนได้จริงๆ ทำไมยังมีคนที่มีความรักที่ดี ทำไมยังมีคู่รักที่อยู่กันจนแก่เฒ่า หรือทำไมพ่อแม่ถึงรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไข ที่จริงแล้วความรักเป็นเหมือนเครื่องมือค่ะ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมโยงกัน แต่มันจะถูกใช้ไปในทางที่ดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้น ถ้าคุณมีความรักกับคนที่เข้าใจคุณ สนับสนุนคุณ และให้เกียรติซึ่งกันและกันคุณจะรู้สึกว่า ความรักช่างวิเศษจริงๆ แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ทำร้ายคุณทั้งทางร่างกายและจิตใจ คุณอาจจะคิดว่าความรักมันโหดร้ายทั้งที่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ความรักที่ทำร้ายคุณ แต่เป็นคนที่คุณรักต่างหากที่ทำให้คุณเจ็บ ถึงแม้ว่าความรักอาจจะดูซับซ้อน แต่ถ้าเราได้รับความรักที่ถูกต้อง มันก็มีข้อดีมากมายเลยค่ะมาดูกันว่า ความรักสามารถให้สิ่งดีๆกับเราได้อย่างไรบ้าง ทำให้เรารู้สึกมีค่า การได้รับความรักจากใครสักคนทำให้เรารู้ว่าเรามีความหมายมีคนที่ห่วงใยเรา และทำให้เรารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ ช่วยให้เราพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น เวลาที่เรารักใครสักคนเรามักจะอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่ออีกฝ่ายมันช่วยให้เราเติบโต และเรียนรู้จากความสัมพันธ์ ช่วยลดความเครียด คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี มักจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น รู้สึกสบายใจและมีความสุขมากขึ้น ทำให้ชีวิตมีเป้าหมาย บางคนมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ เพราะความรักไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีต่อครอบครัวคนรักหรือแม้แต่เพื่อน กระตุ้นให้เกิดความเมตตาและเสียสละ ความรักที่แท้จริงทำให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยน และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในทางกลับกัน ถ้าความรักอยู่ในมือของคนที่ไม่ถูกต้อง หรือถ้าเรารักแบบผิดวิธี มันก็อาจจะกลายเป็นพิษร้ายที่ทำร้ายเราได้เหมือนกันค่ะ ทำให้เราทุ่มเทเกินไปจนลืมตัวเอง บางคนรักใครมากเกินไปจนยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ความสุขของตัวเอง สร้างความเจ็บปวดทางอารมณ์ เมื่อรักไม่เป็นอย่างที่หวังเราอาจจะผิดหวังเสียใจ และรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย ทำให้เรากลัวความรัก ถ้าเราเคยเจ็บปวดจากความรักมาก่อน เราอาจจะกลัวที่จะรักใครอีกครั้ง และทำให้เราปิดกั้นตัวเอง อาจทำให้เรายอมทนกับความสัมพันธ์ที่แย่ หลายคนคิดว่าความรักต้องอดทน แต่ถ้าเราต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่มีแต่การทำร้ายกันนั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง เราจะทำอย่างไรให้ความรักไม่กลายเป็นเรื่องเจ็บปวด รักตัวเองก่อน ถ้าเราเห็นค่าตัวเองเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเรา เลือกคนที่ใช่ อย่าคิดว่าความรักต้องการแต่ความรู้สึก แต่เราต้องใช้เหตุผลด้วยเลือกคนที่ให้เกียรติและเคารพคุณ ตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์ ความรักที่ดีควรมีขอบเขตที่ชัดเจนว่าอะไรที่เรายอมรับได้ และอะไรที่เราจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น สื่อสารกันให้เข้าใจ หลายครั้งปัญหาในความสัมพันธ์เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ดีพูดคุยกันให้มากขึ้น และเข้าใจกันให้มากขึ้น เรียนรู้จากอดีตและให้อภัยตัวเอง บางครั้งความรักในอดีตอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่เราต้องเรียนรู้และเดินหน้าต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว ความรักไม่ใช่ตัวร้ายค่ะมันเป็นเพียงพลังงานที่เรามอบให้กัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอย่างไร จะทำให้มันเป็นสิ่งที่สวยงาม หรือจะปล่อยให้มันกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเรา ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรมีความเจ็บปวด ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ